สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับเลขภูมิ อยู่วัดตะคร้ออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะได้ความอุปการะจากหลวงพ่ออยู่วัดนะคะเพิ่นส่งภาพ และเสียงบางช่วงบางตอนมาให้นนทิยา แล้วก็ให้คุณพี่เฮงลุงเลี้ยงเป็นคนบรรยายแทนนะคะ เลขเพิ่นกับเขาหลายงวดแล้วงวดนี้ เป็นงวดที่ 16 ตุลา2564 นี่นะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนนทิยาก็ขอขอบบุญขอบคุณที่หลวงพ่อเพิ่นส่งมาให้ที่ให้นนทิยากับช่องเฮงลุงเลี้ยง59เป็นสะพานบุญให้กับบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปรับฟังรับชมนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับผม นะครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาชมภาพบรรยากาศ การรำบวงสรวงนะครับ การรำถวาย ของพี่น้องชาว บ้านนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือวัดตะคร้อนะครับ วัดตะคร้ออำเภอพิมายนะครับ วัดตะคร้ออำเภอพิมาย สืบเนื่องจากว่า ตัวเลขนะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ที่ มีพอหมอธรรมนะครับเป็นมานั่งเอาเลข สิเข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวด นะครับ ซึ่งภูมิเจ้าทีเพิ่นดีดีพี่น้องงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวบนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยมีพิธีรำบวงสรวงรำถวายนะครับ จัดพิธีบวงสรวง นะครับ งวดนี้ นะครับเขาก็สิได้ตัวเลขคือกันนะครับพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศอาจสิบ่ ลื่นตาปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่าการถ่ายภาพก็เป็นช่างภาพสมัครเล่นจักหน้อยนะครับ ทางวัดเพิ่นก็ส่งมาให้แอดมิน ได้นำเสนอให้นะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใด ได้ตัวเลขมาจังใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นไปนั่งเอาแบบใดเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันด้วยครับเนินตรงนี้นะครับ ที่เพิ่นมักสินั่งมานั่งเอานะครับ พอหมอทำสิมานั่งเอาทุกงวดนะครับ เขามาแล้วหลายงวดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นพิธีกรรมนะครับ ของงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับพอหมอทำเพิ่นก็มานั่งเอาเลขในมือนี้อีกนะครับ หลังจากที่ มีการรำบวงสรวงแล้วนะครับ มีการบวงสรวง มีการ แก้เคล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้ตัวเลขไปนำกันนะครับ แอดมินปิดเสียงเดิมไว้นะครับแล้วก็ อธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับที่ไปที่มาของตัวเลขชุดต่อไปนี้นะครับที่พี่น้องสิได้รับชมนะครับอันนี้พ่อหมอธรรมนะครับเนาะเพิ่นมานั่งเอาตรงนี้ประจำแล้วก็โชคดีประจำมาหลายงวดแล้วนะครับ3งวด4งวดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็อดใจรอจักหน่อยรอเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวใด มาตามไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
มาสร้างกุศลขอให้เจริญศีลบารมีคุณศีลบารมีคุณทานบารมี
ก็เบิ่งภาพบรรยากาศไปพร้อมนะครับ
มงคลดี
การถ่ายทำการถ่ายภาพก็สิ บ่เจริญตาพี่น้องปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าแอดมินเห็นว่า คลิปวิดีโอนี้หรือแนวทางของทางวัดตะคร้อนะครับ น่าจะเป็นแนวทางโชคลาภให้กับพี่น้อง แอดมินก็เลย ได้นำออกมาให้พี่น้องได้รับชม นะครับ คำเสียวตัดตัวเลขมาเว้าเลยเดี๋ยวพี่น้องสิบ่งจากที่ไปที่มา ว่าตัวเลขเข้ามาจังงวดแล้ว เดี๋ยวเข้ามาซ้ำใดนะครับ ก็เลย ต้องเอาที่ไปที่มาให้พี่น้องได้รับชมนำนะครับว่าเพิ่นนั่งเอาแบบใดเพิ่นเฮ็ดเวลาใด จากโมงจากยาม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
การนั่งเอาเลขนี่มีมาแตะดึกดำบรรพ์นะครับพี่น้องเนาะ เป็น ของคู่กันครับ คน ภาคอีสานเฮานะครับ ผู้เพิ่นมี เส้น มีความปากความเว้าเพิ่นก็มักสิมานั่งเอาตัวเลขนะครับในหม่องที่ ภูมิเจ้าที่เพิ่นมีเมตตาภูมิแข็งภูมิดีเว้าง่ายๆเนาะครับเนาะ นะครับแอดมินก็สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดได้จังใด นะครับอาจสิมี เป็นบางช่วงบางตอน นะครับ ที่ทาง อาจารย์เพิ่นส่งคลิปมาให้ อาจสิว่าคือจังแอดมินไทยเองนะครับ ก็เว้าง่ายๆกับมือสมัครเล่นเนาะครับเนาะ การถ่ายภาพก็สิบ่นิ่ง แต่ว่าเขาก็รอตัวเลขนะครับรอตัวเลขจากเพิ่น การถ่ายภาพที่สิบ่นิ่งนี่ก็คือเพิ่นยังขาดอุปกรณ์นะครับบ่มีอุปกรณ์อันแค่เฮามือถือเอาซื่อๆนี่ก็สิสั่นแบบนี้นะครับ ก็คงสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะค่อยเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับแบบนี้นะครับ ก็คงสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะค่อยเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับให้เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วก่อนนะครับ ปกติก็สิมีเสียงอยู่เป็นบางช่วงบางตอนอยู่แต่ว่าแอดมินบ่ปล่อยเสียงออกคือ เสียงก็สิบ่ ฟังแล้วก็บ่รู้เรื่องนะครับเฮ็ดให้พี่น้อง รำคาญก็เป็นได้แอดมินก็เลยให้เห็นแต่ภาพนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นบอกตัวใดเนาะ
ไม่ใช่กระดาษ เดียว ไป กับจูนกันก็ได้ ไม่ ว่า
ตอนนี้หมอทัพมันก็ได้เฮ็ดวิธีขอโชคขอลาภเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่3งวด นี่แหละงวดที่3แม่นบ่งวดที่ 4งวดที่4ถ้าว่าเฮ็ดบ่หัน3งวดหลุดไปลูกงวดหนึงเนาะ
วันที่สี่ ผ่านมาแล้ว3 งวดรุดไป จะนึง
นี่ละเว้าให้กับหมอธรรมเพิ่นเคยมานั่งเพิ่นมั่นใจ
เป็นยังไงกัน ยังวันนี้ได้แขน วันนี้ได้ตัวเดียว ยังไงคู่เดียว
ได้มาแล้วเด้อแอดมินเด้อ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง เอาท่านขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อหมอธรรมโยมเด้อเอาสาธุ
ครับนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ คุณพ่อหมอธรรมเพิ่น ได้นั่งเอาเลขนำภูมิเจ้าที่ที่วัดตะคร้อนะครับ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพิ่นก็สินั่งเอานะครับนั่งเอาแล้ว3งวด4งวดนี้นะครับ แต่ก็มีหลุดอยู่งวดหนึ่งสั้นเพิ่นว่าตามที่ข้อมูลเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะตามที่เพิ่นคุยกัน ก็ได้580นะครับ580นะครับเลขภูมิเจ้าที่เลขนั่งเอา นะครับ เลขนั่งเอา เข้ามาตลอดจนว่าเพิ่นได้บวงสรวงอยู่ตลอดทุกเทื่อนะครับ เวลาที่โชคลาภออกมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนาะครับเนาะ ที่สำคัญสิมาตลอดคือข้างบนนะครับ สิมาบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ไปถึงบนถึงล่างนะครับ พี่น้องก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่านี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แอดมินก็ได้นำเอาเรื่องราวการนั่งเอาตัวเลข นั่งขอตัวเลข มาให้พี่น้อง